ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย กินไปเสียวไปแม่ง
ไปไปไหน
ผม
เฮ้ย
ฟลุ๊ค Good Bad Boy นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ
กินกับปากอยากอยู่กับผี
ต่อจาก channel มะละกอเลยครับสำหรับ
อ่าใครที่ตามมานะ
ตามมาก็มาดูกันนะครับว่า
จะเป็นยังไง
บรรยากาศมันจะแบบน่ากลัวหรือแบบ
ขนลุกว่ะเฮ้ยแต่หันไปมองแล้วผมกลัวว่ะ
เริ่มมาแล้วว่า เริ่มมาแล้วครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้ผมไม่ได้บิวนะ ความรู้สึกล้วนๆมาแล้ว
มาแล้วตอนเนี้ย
ใช่
กูปวดตด
ไม่
ใกล้มาแล้ว ไม่ ไม่ไม่ไม่
เรา
กูกูรีแลกซ์อยู่เพราะกูกูกลัวกูก็ต้องหาอะไรฮาๆหน่อย
อ๋อ
เออ
จริงๆกินข้าวอยู่บ้านก็อิ่มเหมือนกันนะพูดถึงอะ
ไม่มัน
อ่ะปะแล้วงั้นเรากลับปะ
มัน มันเอ้ย
เฮ้ย
มันเรามากันแล้วเข้าใจปะ
มากันแล้ว โอเค
แต่แต่จริงๆกินอยู่กับบ้านก็อิ่มเหมือนกันนะเว้ย
เอากลับกลับ
เอ้ยเดี๋ยวจะรีบไปไหนมึงอยากกลับปะเนี่ย
น่ะนะมันยังมันยังรีบมันบอกว่าจะเล่นบอ
ไม่
ไม่ถามมัน
กว่า
จริง
มึงอยากกลับหรือเปล่า
คนนี้หน่อยก็
กลับก็ไม่ได้ค่าตัวนะ
ไปดิกูเหี้ยอะไรอ่ะเออกูก็ว่ากูไหวนะ
แค่นั้นเองอ๋อเห็นเงินปุ๊บนี่คือได้หมด
แต่ไม่หักใช่ไหม
ไม่หัก
โอ้ยโอ้ยเข้าไปดีกว่านะเฮ้ย
ถ้าเกิดว่าเข้าไปคนเดียวนี่คือกูให้มึงคนเดียวเลยคลิปเนี้ย
คลิป
ร้าน
ตังอะ
นี้เลยเอาไปเลย
ร้านห้าก็ไม่พอ
<laughs> เราจะเข้าไปกันสามคนแล้วก็ตากล้องคนหนึ่งนะ
ใช่ ครับ
ไปเดี๋ยวไปกันเลยใครนำไปไอ้ Smoking Everyday มึงนำ เราเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ยคือกู้
โอ ย
กูโดนน้ำเกี่ยวแล้วตอนเนี้ย
บอกกูไม่โอเค
หมดมึงต้องโอเคมึงมาถึงครึ่งทางแล้ว
โอ้โห
กูมีเซนเรื่องพวกนี้แต่แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ
เฮ้ย
เฮีย หนักแล้วนะเราอะหนักแล้วนะ
กูกูไปยืน
เห็นปะเห็นปะไม่มีไปเลยเข้าไปก่อนเลย
ไปแล้ว
อุ้ย
แต่เขาชี้เมื่อกี้นี้
เหี้ย
เฮ้ยมีอะไรบ้างมีสัตว์เลื้อยคลานปะเนี่ย
เฮ้ยกูเริ่ม
ไอ้เหี้ยเรามีเก้าอี้อีก
กูกูว่ากูไม่ค่อยโอเคเลยว่ะ
กล้องเห็นปะ
เห็นครับ
เนี่ยมีกระจกอีกอ่ะมันมันแปลกๆอ่ะ
มันเป็นเขตอันนี้นะครับทุกคนก็คือแบบเหมือนไม่ให้
ไปทางนี้
เข้าไปเหรอ
ใช่เข้าไปเหมือนเขตของห้ามถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะไม่มีคนอยู่ก็ตาม
ผมสงสัยว่าทำไมถึงมีไม้กั้นไว้แบบเนี้ยเห็นไม้ปะกล้องอ่ะ
ถ่ายในการของเรา เห็น
เออแล้วถ้าเกิดเราเดินข้ามไปมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มึงก็
เนี่ย
เอาไงเร็ว
จะเข้าไปไหมล่ะ
คือถ้าเกิดนั่งกินข้างนอกมันก็มันก็ยังไม่ไง
ห้องห้องนั้นยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อคือตากล้องอยากเข้าไป
เราต้อง
หนักแล้วแต่คงอยากเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวส่งคุณโมดเข้าไป
เอาเอาตรงนะคือผมว่าห้องห้องถัดไปน่าจะน่ากลัวแต่ว่าตรงนี้มันยังพื้นๆไงวันนี้เรานั่งกินชั้นหนึ่งนี่แหละไม่ต้องขึ้นไปหรอกเออ
มึงไม่ใช่เพื่อนกู
หรือว่ามึงจะขึ้นไปเดี๋ยวกูรอข้างล่าง
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้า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 วันนี้มันมันไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร
ไม่กูนึกว่ามึงสะดวกไงเห็นพูดถึงชั้นสอง
ไม่ไม่สะดวกแล้ว
อ๋อไม่สะดวกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่สะดวกแล้ว
เอาไง Good Bad Boy
เอาความรู้สึกจริงๆเลยไหมครับ กลัวปะถ้าเกิดจะพูดจริงๆเลยกลัวปะ
กลัวอยู่แล้วยังไงก็กลัว
กลัวปะ จะจะจะยอมรับความจริงปะกำลังจะพูดสิ่งที่
เห็นเหรอ
มันมันไม่ใช่เห็นเขาเรียกว่าสันนิษฐาน
กลัว
คือผมรู้สึกว่าตอนเนี้ยกำลังมีคนมองเราอยู่ อันนี้สันนิษฐานนะครับบอกตรงทั้งคนดูแล้วก็ เจ้าที่ของประวัติบ้านนี้นะครับว่าเราไม่ได้มาลบหลู่ถ้าเราลบหลู่เราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้เราไม่ได้ลบหลู่ครับ
ไม้มันยังใหม่อยู่เลยนะพูดถึง
เนี่ยแล้วมีอะไรได้ได้ผูกแดงไว้ตรงเนี้ย ตรงขอนอีกอะ
ใช่ปะทำไมต้องผูก
ขอบคุณครับ
อืม โอ
ถ้ามองจากรูปบ้านแล้วบ้านหลังเนี้ยเคยมีพวกคนเร่ร่อนเข้ามาอยู่นะเพราะว่าเราดูจากอะไร
้
นี่เลยจากไม้ ที่โผล่เข้ามา อันนี้น่าจะเป็นราวตากผ้าที่เขาทำไว้นะอันนี้
อ่าฮะ
แต่ที่กั้นแบบนี้เราก็มันก็มีหลายเหตุผล
เออใช่เราก็ไม่แน่ใจว่า
มีหลายเหตุผลเราก็ไม่อยาก
แต่ผมหลอนกระจกมากเลย <laughs> คุณเห็นกระจกใช่ไหมคุณบอยบอย
ใช่
เนี่ย
กระจกก็มีเหตุ
อย่าอย่าว่าแต่หลอนกระจกเลย
มันมันก็น่าจะมีที่มา
อะไรก็หลอนตอน
เฮ้ย
อะไร
กูตกใจหน้ามึง
มีที่มา
อย่าตกใจกูก็ตกใจหน้าตัวเอง
มีที่มา
คือเอาไงเราจะเข้าไหม
อ่ะให้ให้คำตอบอีกทีนึงสิจะเข้าหรือไม่เข้า ไม่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรนั่งกินตรงนี้ก็ได้อิ่มเหมือนกัน
อย่าว่าแต่อิ่มเลยตอนนี้คือกินไม่ลงครับ
เฮ้ย เอาอิ่มกันแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ถ้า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 กินลงก็แปลกแล้วล่ะ
เป็นการกินไม่ลง มันเป็นการกินไม่ลงไม่ใช่ว่าอิ่ม
อ๋อ
คือเราหิวมากแต่เรากินไม่ลง
ลง อ่ากูไม่กูจะไปกูกูจะไม่ใช่คนที่เปิดอะที่รู้ๆอะ
เอามันก็ไม่ได้คอนเทนต์นะดิถ้าเราไม่กินอ่ะคือเป้าหมายคือเรากินให้หมดแค่นั้นแล้วก็ออกออกรีบออกไปแค่นั้นเอง
แน่นอน โอ้ย คอนเทนต์ตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่นึก
เอาจริงผมขนลุกนะคือถ้าเกิดมันไม่มีไม้อ่ะมันยังไม่เท่าไหร่เว้ยแต่คือมันมีไม้กั้นไว้อ่ะแล้วมันก็ผูกเชือกแดงๆไว้ตรงนั้นอ่ะคือผมสงสัยว่ามันคืออะไร เออ
บอกเนี่ยถ้าอะไรถ้าอะไรตกปุ้งกูไม่อยู่แล้วนะ
ผมผมรู้สึกแปลกๆไง
เฮ้ยถอย
ถ้าเกิดว่าให้ผมสันนิษฐานว่ามันเหมือนกับว่าเขาเหมือนขังอะไรไว้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยเออ
ขังขังอะไรอะพูดถึงขังอะไรเนี่ย
เหมือนขังอะไรไว้หรือเปล่าไม่ให้
ขัง
ขนลุกมากเลยเนี่ย
อะไรวะ
ก็คือไม้เนี่ยกั้นไว้ไม่ให้แบบ
ขังอะไร
สิ่งอะไรที่สุ
สุกี้น้ำอะเหรอ
สุกี้น้ำเกี่ยวอะไร
อ่ะเอ้ยอย่างว่านะเราเข้าใจสองคนลืมเอาเอา
ของไปต่อเขา
กูหมายถึงสิ่งที่เขาทำไม้กั้นไว้อะเขาอาจจะขังอะไรไว้ข้างในบ้านหรือเปล่า
จะขังอะไรได้ไหมแค่นั้น
เพื่อไม่ให้เขาออกมาข้างนอกอะไรประมาณเนี้ย
ใช่
แล้วมีเชือกฟางสีแดงผูกอยู่ตรงตอมันแปลว่าอะไรเนี่ย คือตอนเนี้ย เราถือว่าเราทำภารกิจก็เกือบสำเร็จแล้วนะคือเรากล้าเข้ามาถึงข้างใน
ขนาดขับรถผ่านยังขนลุกขนาดนั้น
มัน ผมขนลุกมากผมแค่เห็นไกลๆจากข้างนอกผมยังขนลุกเลยนะฮะแต่อันนี้คือเรามาถึงตรงเนี่ย หน้าบ้านบริเวณหน้าบริเวณหน้าด้านเลยเอ้ยหน้าด้าน
นั่นนะโอ้ยมึงเล่นอีกแล้ว
<laughs> ไม่กูไม่ตั้งใจเล่น
มึงเล่นอีกแล้ว
คือไม่เรามาถึงบริเวณหน้าบ้านเลยไงหน้าด้านอะมึง
อ๋อ
ขนลุก
โอเค
ใช่นั่ง
นั่งกินตรงนี้เลย
นั่งกินหน้าบ้านแล้วกัน
อุ้ยแม่ง
ไปไปไหน มึงจะไปไหน
จะไปไหน
มึงจะซีเรียสทำหาอะไร
ไม่มึงจะไปไหนนั่งอยู่ด้วยกันดิเออมีอะไรบอกดิ
กูเสียวหลังแวบเลยเมื่อกี้
มึงจะไปไหนเมื่อกี้มึงเป็นไร
ไม่กูกูเล่นมุกแบบลอยไงแบบว่ามึงจะ
อย่าวิ่งมีอะไรห้ามวิ่งโอเคกินมามามาเฮียมากินข้าวในบ้านร้างอันนี้คือกูเกิดมากูเพิ่งเคยทำอะไรแบบนี้นะเนี่ย
มันอร่อยขึ้นตรงไหนวะ
โอ้ยเสียวสันหลังว่ะเสียวสันหลังมากตอนเนี้ย อืมกินช้าๆก็ได้รอคุณหน่อย
เฮ้ย เสียวมากเลยตอนเนี้ยโคตรเสียวอะ เนี่ย
ปกติกูกินแต่อยู่ที่บ้านไงเป็นไงอร่อยไหมกินข้าวในบ้านร้าง
ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลย กินไปเสียวไป
ทำไมรู้สึกว่าข้าวมันฝืดๆวะหรือว่าคอกูแห้งวะนะ
กินน้ำโอ้โห
เออไม่เหมือนกินยั่วคนดูอยู่ที่บ้านวะ
กูกลัวว่าจะกินยั่วคนอื่น
ถ้า
ที่ไม่ใช่คนดู
ถ้าตอบรับดีเทพรากับปราโมทเข้าไปกินข้างใน
ปากดีปากดีปากดี
เอ้ยถ้าเกิดว่ามันผลตอบรับดีนี่ อี พี สองต้องต้องมาแล้วอะต้องเข้าข้างในแล้วอะ
เออได้
เหี้ยตกใจเงาไอ้โอ้ยตกใจเงา
เงาไหนไม่มีเงา
ตกใจเงาขอนไม้เนี่ย ถ้าเกิดให้กูมานั่งกินคนเดียวกูก็ไม่กล้ามาหรอกวะ
กูไม่มาตั้งแต่ผ่านกูยังไม่อยากผ่านเลยเธอนะ
หมดแล้วเหรอสักกลิน
พอแล้วอิ่มแล้วมันไม่อร่อย มันไปต่อไม่ได้
ถ้าเกิดเราเข้าไป อี พี นี้ อี พี สองก็จะไม่มีไง
อี พี สองก็จะไม่เกิดหัวการตลาดนี่หว่า
คือไม่มีไม่มีคนทำ อี พี สองเข้าใจไหม ทำอะไร
กูขำหน้ามึงนี่แหละ
กูหมายกูหมายถึงจะไม่มีไม่ใช่หัวการตลาดคือมันจะไม่มีคนทำ อี พี สองเลย
เย้ยแล้วคนทำ อี พี สองจะไปไหนถ้าไม่มีอ่ะ
ก็คงอยู่กับท่านโอ้ยอย่าอย่าอย่าเล่นอย่าเล่นไม่เอาไม่เอาอย่างนี้
อ๋อ
ไม่เล่นแบบนี้
อ๋อไม่มีคนทำ อี พี สองอ๋อโอเค เออ โอเค งั้นก็ รอ อี พี สองแล้วกันเนาะ
อืมก็เดี๋ยวเราก็มา
เดี๋ยวแปลว่าไม่มาเดี๋ยวแปลว่าปฏิเสธครับ
ใช่เหรอ
คำว่าเดี๋ยวก็คือการปฏิเสธดีๆนี่เองนะฮะ
อ๋อ
เออมึงจะบอกว่าไม่มาเออแค่นี้รู้เรื่องไม่ต้องบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราก็มานี่ไม่ต้องไม่ต้องมีคำว่าเดี๋ยวนะฮะเออถ้ามาก็คือมาไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวนะฮะถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวกับไม่ความหมายเดียวกันโอเคเออ
อ่ะเอ้ยโทษนะ
โอเค
มึงสองตัวไปทะเลาะกัน
มาไหม
ฮะมา
มาคือมา
อ่า
ไม่มีคำว่าเดี๋ยว
เออไม่มีคำว่าเดี๋ยว
เข้าไหม
ฮะไม่
เข้าไหม
ไม่แน่ใจ
มึงต้องพูดว่าเดี๋ยวเข้าสิเข้าไหม
เดี๋ยวเข้า
เดี๋ยวเข้าก็คือไม่เข้ามึงต้องพูดว่าเข้า
เดี๋ยวพอมึงเล่นจริงจังกูก็ไปต่อไม่ได้
เข้าไหม อี พี
เข้าไป
อี พี สองเข้าไหม
อี พี สองเข้าถ้า
ถ้า feedback ดี
ถ้า feedback ดีนะนั่งกินกลางบ้านเลย
โอเค
เดี๋ยวพอพอ อี พี สองเข้าไปนั่งกินข้างในเดี๋ยวก็ไม่มี อี พี สามอีก คนไม่ครบ
คนไม่ครบเหรออ๋อเดี๋ยวคลิปหน้าเหลือแม่งมาคนเดียวกูกับมึงหายอย่างเงี้ยเหรอ หมายถึงไม่ได้มาไงถอนถอนตัวถอนตัว
อ๋อถอนตัวโอเคโอเค
เออใช่ พอยังไปเราเราเรากลับกันได้ยัง โอเคครับผมมาถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านร้างบ้านที่ไม่มีเจ้าของนะฮะ
ใช่ครับ
<coughs> เรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บขยะทุกชิ้นที่เราเอามานะฮะเราจะไม่ทิ้งไว้นะครับ
เก็บ ไม่ทิ้งขว้าง
ใช่ถึงมันอาจจะไม่มีเจ้าของแต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะทิ้งขยะมั่วซั่วนะฮะ
ใช่
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมากินข้าวที่บ้าน
ล้างตอนตีสามครั้งแรกในชีวิต
ครับผม
นะฮะของพวกเรา
รายการ
กินอยู่กับปากอยากอยู่กับผีโอ้ย
อ่าแล้วเจอกันครับ อี พี สอง อี พี สองนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คนดูนะครับว่าเขาอยาก feedback ให้เราเข้าหรือไม่เข้า ถ้ากระแสตอบรับดี รับรองว่าเราต้องเข้าไปแน่นอน
โอเค
อันนี้ไม่สัญญาแต่เราพูดต่อหน้ากล้องแล้ว
ประมาณเนี้ย
ครับผม
เดี๋ยวผมแล้วพบกันใหม่
ก็
อี พี ต่อไปนะฮะ
ครับผม อีพีต่อไปก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อืม
ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Good Bad Boy แล้วก็ช่องมะละกอด้วยนะครับ
โอ้เย่ไป
บายบาย
กูไม่ได้หยิบขวดน้ำผิดนะ มีคนเหมือนเฮ้ย
เหี้ย
อย่าวิ่ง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 
เหี้ยยาวเฮ้ยของครบแล้วไอ้เหี้ย